โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกางเกงช้างสีฟ้านั่นเองนะครับ โอ้โห โคตรตึง โคตรเท่ครับคนดูนะครับ ใช้โทเค็นแรกนะครับร้อยยี่สิบโทเค็นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มกิจกรรมนี้ เราไปดูกิจกรรมที่จะเข้าภายในสัปดาห์นี้กันก่อนครับผมวันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่มาบอกน้องๆนะครับ ก็คือกิจกรรมภายในสัปดาห์นี้นะครับ นี่ครับผม แหมเองก็ตึงเกินกอซ่าคอนโดมคิดว่าไงวะกอซ่ามันตึงเกินหรือเปล่า และนี่ก็คือท่าทางครับผม เออหล่อเลยทีนี้ก็หล่อเลยดิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิคอนโดก็จัดไปดิครับ จัดไปเลยถือที่ๆก่อนนะเดี๋ยวถือที่ๆก่อน อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิ โอ้ย
Don't believe Shiro.
ก็หล่อเกิน
When it comes to the Gar...
แต่ท่าทางก่อน ไปไหนวะ
Don't believe Shiro.
โอ้ว้าวุ่น เลยทีนี้
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
โอ้โหกอซ่านะฮะดูนะ เวอร์เกินกอซ่ามาอย่างเท่ นะฮะ กิจกรรมภายในสัปดาห์นี้นะครับมีแค่กอซ่านะครับที่จะเข้าเซิร์ฟนะสัปดาห์นี้นะครับคุณดู ไปสุ่มกิจกรรมเกงช้างกันดีกว่ามา อืม
พี่ไปเอาเพชรมาจากไหน
อืมมันใช้แค่ร้อยหนึ่งใช่ไหม ยังไงวะมันบอกว่าซื้ออันแรกอะยี่สิบเพชร โอ้โหได้ทั้งสองอันโอ้ย เราจะเอาสัก ทีละ ห้าร้อยแล้วกัน อ่ะ ทีละห้าร้อยนะคนดูนะ อ่ะดูครับทีละสี่ร้อยกล่องเอ้ยไม่ใช่ทีละยี่สิบห้ากล่องนะฮะดูไปเริ่มสี่ร้อยเพชร โอ้โห มาว่ะเริ่มมาดีว่ะ อืม ไปครับผมอีกสี่ร้อยครับคุณดู ลุย เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วมั้งนี่ โอ้ยยังมาคนดู อีกสักสิบกล่องไหม อีกสองร้อยเพชรครับคนดูเป็นหนึ่งพันเพชรพอดี โอเค ทั้งหมดนะครับกางเกงช้างนะครับใช้โทเค็นแรกนะครับ แลกมาเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมใช้โทเค็นแรกนะครับหมดไปทั้งหมด หนึ่งพัน เพชรนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่ปายด้วยนะครับ